ทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ
อืม
geopolitical สงครามต่างๆ หรือว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลดีกับราคาทองคำ มากแค่ไหนฮะ
อืม ความที่ไม่เหมือนกองทองอื่นๆเนี่ยนะคะเป็นผลมาจากการที่กองทุนนี้นะคะจะไปลงสินทรัพย์ด้วยกันทั้งหมด4สินทรัพย์ด้วยกันค่ะก็คือไม่ใช่แค่ทองแต่จะมีทองคำแท่งเงินแท่งเหมืองเงินแล้วก็เหมืองทองค่ะ
อืม อืม อือฮึ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fund Around the World กับผมทีมสาลีครับที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชนครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงเทศกาลในเรื่องของการลดหย่อนภาษีครับจะมีกองทุนที่น่าสนใจฮะสำหรับในการลงทุนในช่วงนี้ครับกับบลจ.DAOL กับกองทุน DAOL Gold ฮะวันนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญครับมาพูดถึงในเรื่องของกองทุนตัวนี้ครับกับคุณสุชัญญาคงจรูญ Manager Product and Marketing Management ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแคทแม่คุณแคทกองทุนตัวนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามันมีความโดดเด่นนะแล้วก็มีกองเป็นกองทุนที่ไม่เหมือนกับบลจอื่นเลย ก็คือกองทุน
ใช่
DAOL Gold นะกองทุนตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นยังไงบ้างฮะ
ค่ะกองทุน DAOL Gold RMF ของเรานะคะความน่าสนใจแล้วก็ความที่ไม่เหมือนกองทองอื่นๆเนี่ยนะคะเป็นผลมาจากการที่กองทุนนี้นะคะจะไปลงสินทรัพย์ด้วยกันทั้งหมด4สินทรัพย์ด้วยกันค่ะก็คือไม่ใช่แค่ทองแต่จะมีทองคำแท่งเงินแท่งเหมืองเงินแล้วก็เหมืองทองค่ะ
อืม อืม อือฮึ อ๋อโอเคเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือทองก็ทองอย่างเดียวเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือด้วยความที่เขามี4สินทรัพย์นะคะเขาก็จะมีกลยุทธ์การปรับสัดส่วนแบบ
อือฮึ อืม
dynamic ค่ะก็จะมีการปรับสัดส่วนโดยการมองตาม outlook นะคะแนวโน้มของตลาด
อืม
ถ้าตลาดอยู่ในสถานการณ์ช่วง bullish ก็คือตลาดขาขึ้นนะคะทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะเน้นสัดส่วนไปในส่วนของ เหมืองเงินเหมืองทองมากกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยแบบทองคำค่ะแต่ถ้าตลาดอยู่ในช่วงที่มีความซบเซาอยู่ในตลาด
อือฮึ
bearish เนี่ย ผู้จัดการกองทุนก็จะเน้นสัดส่วนไปในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยค่ะเป็นทางทองคำแท่งมากกว่าที่จะเป็นหุ้นค่ะ
อืม อ๋อโอเคก็แสดงว่าสินทรัพย์การลงทุนในเรื่องของ commodity ทองคำเงินทองแดงทอง
ค่ะ
เวลามันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทั้งหมดเวลาลงก็อาจจะไม่ลงพร้อมกันนะฮะคือ
ใช่ ค่ะ
Fund Manager ก็สามารถที่จะปรับสัดส่วนตรงเนี้ย ให้กับเหมาะสมกับสถานการณ์ตรงนั้นได้อ่าฮะโหอย่างนี้
ค่ะ
ก็แสดงว่าความเสี่ยงมันก็น่าจะน้อยกว่าทองเพียว
ด้วยความที่มันมีหุ้นเข้ามาค่ะความเสี่ยงอาจจะมากกว่ากองทอง
ๆอืม อือฮึ
นิดหน่อยเพราะว่าทองมันจะเป็นพวกสินทรัพย์ปลอดภัยเนาะแต่ว่าพอความที่เรามีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นจากการที่มีหุ้นนะผลตอบแทนของเราก็จะมากกว่ากองทองทั่วไปตอนนี้ของ
อื ม
DAOL นะคะก็จะมีด้วยกันอยู่2คลาสค่ะเป็นกอง
อืม
DAOL Gold แบบปกตินะคะแล้วก็เป็นกอง
อืม
DAOL Gold RMF สำหรับการลดหย่อนภาษี
อือฮึ
RMF ค่ะ
อืมช่วงนี้ใกล้แล้วจริงๆไม่ได้ใกล้แล้วเหลืออีกไม่กี่วันเองจะลดหย่อนภาษีจบสิ้นปีแล้ว
ใช่ อืม
DAOL Gold ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะ DAOL Gold RMF
ใช่ค่ะ
นะน่าสนใจมากแล้วกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า ลงทุนกลยุทธ์ยังไงบ้างฮะ
เป็นกลยุทธ์แบบ Active ค่ะ ก็จะไป
อืม
feed กับกองทุน Jupiter Gold and Silver Fund ค่ะโดยผู้จัดการกองทุนของเขาเนี่ยนะคะ
อ๋ออืมอืม
จะมีความเชี่ยวชาญในด้านตลาดเงิน แล้วก็ตลาดทองมายาวนานกว่า 17 ปีเลย เรียกได้ว่าเป็น
อืม
expert ด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการ manage กองแบบเชิงรุกเนี่ย ปรับเปลี่ยนสัดส่วนตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมโอเคก็ต้องถามนะพี่ก็อยากถามในเรื่องของทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ
อืม
geopolitical สงครามต่างๆหรือว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะส่งผลดีกับราคาทองคำ มากแค่ไหนฮะคุณแคท
อืม ค่ะ อย่างที่เราได้ทราบกันมาเมื่อคุณทรัมป์เข้ามานะคะ
อืม
ตลาดก็จะมี activity มากหน่อย
บางคนมองว่าไปถึง50,000เลย
โอ้โห
กอง ราคาทองไทยอนาคต 3-4 ปีข้างหน้า
อ๋อ ก็ต้องรอดูค่ะ แต่อย่างที่เล่าไปก็คือคุณทรัมป์มาความผันผวนในตลาดมันก็จะมีสูงเนอะ inflation ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะทำให้ทองเนี่ยก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
โดยที่ ทองคำเนี่ยนะคะด้วยความที่มันไม่ได้มีแค่ทองคำอย่างเดียวนะคะมันมีเงินแท่งด้วย
ต่อได้ เออใช่เนอะ
ใช่ไหมแล้วเงินเนี่ยถามว่าเงินมีความน่าสนใจยังไง
อืม
เงินเนี่ยนะคะมันเป็นเหมือน material สำคัญมากเลยในการผลิตชิปของพวก AI แล้วก็วงจรืต่างๆค่ะใน
อ ม อืม
as long as ที่แบบตราบใดที่ เทรนด์ในการลงทุนของ AI เนี่ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ความต้องการของเงินเนี่ยมันก็จะเติบโตตามไปค่ะ
AI สินทรัพย์อย่างนาฬิกาที่เราใส่ก็จะเป็นเรื่องของเงินนะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือว่ารถยนต์บางอย่างนะฮะมันเป็นแบบสินทรัพย์เงินทั้งนั้นอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ต้องใช้แลกเงินทั้งนั้นเลยค่ะ
เออนะจริงๆก็บางคนก็ไม่ได้มองตรงนี้นะ
อืม
นะครับบางคนก็อาจจะลงทุนทองอย่างเดียวสงครามมาทองขึ้น
ได้
มองอะไรประมาณนั้นมีความรุนแรงหุ้นตกทองขึ้น
ค่ะ
US อ่อนทองขึ้น
อืม
มาอาจจะมอง มิตินั้นแต่อันเนี้ยมันมีหลายมิติ
ใช่ ใช
อืมเน่อะมันก็สามารถที่จะทำให้อะไรที่ไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะดีกว่าการลงทุนทองเพียวๆก็ได้นะแค่ตัวนี้นี่ผลตอบแทนคาดหวังไงบ้างฮะจากนี้
อืม สำหรับ performance ของกองนี้นะคะ past performance ของเขาเนี่ย1ปีอยู่ที่
อือฮึ
28%เลยใช่
เกือบ30%
ใช่มากกว่ากองทองปกติทั่วไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ year to date เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
อ่าฮะ
21%ค่ะ
อือฮึโอ้น่าสนใจ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงลดหย่อนภาษีด้วย
ใช่
อันนี้ก็จะมีอยู่ใน RMF ด้วย
ใช่ค่ะเป็น DAOL Gold RMF นะคะ
อือฮึ นะครับลงทุนกันแล้วก็ประหยัดภาษีไปด้วยได้กำไรไปด้วยในระยะยาวนะฮะอยากจะให้ย้ำอีกทีนะว่า ทำไมต้องเป็นกอง
อืม
DAOL Gold RMF ครับ
ค่ะกองทุน DAOL Gold RMF นะคะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในทองและได้รับผลตอบแทนมากกว่าทองทั่วไปค่ะด้วยความที่กองทุนของเราเนี่ยนะคะมีการปรับสัดส่วน
อืม
dynamic ทั้ง40ทรัพย์ทั้งทองคำแท่งเงินแท่งหุ้นเหมืองเงินแล้วก็หุ้นเหมืองทองกองทุนนี้จึงเหมาะมากๆเลยค่ะกับนักลงทุน
อือฮึแหมช่วงนี้ก็ทรัมป์เข้ามาด้วยเนอะแล้วก็ความรุนแรงของเรื่องของ geopolitical ในอนาคตเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนอะกองทุน DAOL Gold RMF เนี่ยก็น่าจะเป็นกองทุนทางเลือกหนึ่งที่อาจจะเหมาะสมในช่วงเวลานี้นะฮะ สำหรับรายการ Fun Fund Around the World สำหรับ week นี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ